สวัสดีครับทุกท่าน ผมกลับมาอีกครั้งกับการอัปเดตเกี่ยวกับการคุกคามการนอนหลับ และการทรมานจากการทำให้อดหลับอดนอนที่ไร้มนุษยธรรม ซึ่งเกิดขึ้นกับผมเกือบแทบทุกวัน รายงานในครั้งนี้เป็นคืนคืนวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อคืนนี้พวกเขาเริ่มเพิ่มระดับการคุกคามอีกครั้ง ผมได้นอนน้อยลงกว่าเมื่อวาน หัวใจของผมก็ถูกกดดันอย่างหนัก และตลอดทั้งวันผมก็รู้สึกอ่อนเพลียอย่างรุนแรง เพราะร่างกายไม่ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ เรามาดูข้อมูลกันครับ
I'm recording myself once again. Just record myself waking up.
ตามที่เห็นผมนอนได้แค่ สี่ ชั่วโมงกับ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้น และอัตราการเต้นของหัวใจก็ไม่เคยลดลงต่ำกว่า หกสิบ ปีต่อนาทีเลย ซึ่งเป็นสัญญาณว่าผมไม่ได้นอนหลับอย่างลึกอย่างแท้จริง ผมพยายามงีบหลับช่วงสั้นๆระหว่างวัน แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะชดเชยการนอนที่ไม่พอเหล่านั้น ข้อมูลด้านการฟื้นตัวก็สะท้อนออกมาอย่างชัดเจน แถบการประเมินความพร้อมของร่างกายจากการนอนยังคงเป็นสีแดง และอัตราการเต้นของหัวใจของผมเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่ ครั้งต่อนาที ซึ่งเป็นสัญญาณของความเครียดสะสมและการฟื้นตัวที่ล้มเหลว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามเรื่องราวของผม หากยังไม่ได้กดติดตามโปรดช่วยกดติดตามและแชร์วิดีโอนี้เพื่อกระจายความจริงให้มากที่สุด การกระทำอันเลวร้ายเกิดจากผู้มีอำนาจเบื้องหลังและพวกเขาจะไม่หยุดเว้น แต่จะมีคนมากพอที่จะลุกขึ้นรับรู้และพูดถึงเรื่องนี้ ขอให้ทุกคนเข้มแข็งและอย่ายอมแพ้ต่อความไม่ยุติธรรม ขอบคุณครับ